สวัสดีครับ ผมนายวิวัฒน์ ปานน่วม อายุ 45 ปี อยู่บ้านเลขที่ 89 หมู่ 4 ตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีครับ เป็นศพกเครือข่ายด้านการประมง ที่ยกระดับ 2567 จำนวนสมาชิกในครัวเรือน 3 คน แยกเป็นภาคการเกษตรจำนวน 2 คน ประสบการณ์ในการประกอบอาชีพประมง 5 ปี โดยเริ่มดำเนินกิจกรรมด้านการประมงเมื่อ พ.ศ. 2561 รายได้โดยเฉลี่ยต่อครัวเรือนประมาณ 120,000 บาทต่อปี แบ่งเป็นรายได้ในด้านการประมง 20,000 บาทต่อปี
ข้อมูลสภาพพื้นที่โดยใช้น้ำจากชลประทาน การจัดการแหล่งน้ำ เดิมมีการถ่ายน้ำทุก 15 วัน ข้อมูลด้านประกอบอาชีพการเกษตร ทำนาทั้งหมด 20 ไร่ ปลูกข้าวพันธุ์กข 85 ข้อมูลด้านการประกอบอาชีพประมง เดิมเลี้ยงปลาช่อนเมื่อปี 2562 ปัจจุบันเลี้ยงปลาสลิดและปลานิล และได้ทำการฝึกอบรมเลี้ยงปลาสลิด ความสำเร็จของการดำเนินงาน การผลิตสัตว์น้ำ ตอนนี้เลี้ยงปลาสลิดได้ 4 เดือน คาดว่าจะจับ 1 ปี ปลาจะมีน้ำหนัก 400 กรัม การถ่ายทอดองค์ความรู้หรือทักษะที่เชี่ยวชาญ สามารถถ่ายทอดการเลี้ยงปลาช่อน การเพาะพันธุ์ผสมปลาช่อน ปลาสลิด การลดต้นทุนการผลิต โดยการสร้างอาหารธรรมชาติ การเพาะแหนแดง การแปรรูป ทำปลาสลิดแดดเดียว ปลาช่อนแดดเดียว ปลานิลแดดเดียว การตลาด จำหน่ายในชุมชน ผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับหลังดำเนินกิจกรรมพัฒนาและยกระดับศูนย์ในปี 2567 คาดว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ลดรายจ่ายในครัวเรือน